สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับก็มีที่ Facebook นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปส่งเจ้า ก็ นะครับส่งที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ลูกค้าจองมาแล้วนะครับก็เตรียมจัดส่งลูกค้าจริงๆก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่สนใจคันนี้มากนะครับก็มีไม้2ไม้3นะครับถ้าท่านแรกนะครับไม่จบนะครับคันนี้นะครับเราก็ ขัดสีเก็บกันชนหน้าให้นะครับตรงที่มีริ้วรอยนะครับ เก็บกันชนหน้าริ้วรอยทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับแล้วก็ แถมเพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนหูกระจกตัวนี้ตัวเก่ามันมีลอกนิดนึงนะครับแล้วก็ เสริมให้คือตัวคิ้วนะครับคิ้วกันสาดนะครับทั้ง4ชิ้นนะครับอันนี้แถมให้ลูกค้าไม่ได้บอกลูกค้านะครับก็แถมให้ลูกค้าแล้วก็ เรากำลังจะเดินทางจัดส่งนะครับ นัดลูกค้าไว้ช่วงบ่ายนะครับก็เพิ่งเก็บสีเสร็จนะครับ เพิ่งล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ จะออกเดินทางเลยนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับลูกค้าไปโอนที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ พอเป็นป้ายทะเบียนร้อยเอ็ดไม่ต้องแจ้งย้ายนะครับไปโอนได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับเราเดินทางเลยนะครับ ผม นะครับก็หารถนะครับสอบถามกันมาได้นะครับ เนี่ยก็ไปกับพี่ชายสองคนนะครับ นี่นะครับ เราจะเดินทางเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้านะครับ เราเช็คความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับตกแต่งเพิ่มเติมให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับผม นะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากได้รถเก่าไว้สะสมนะครับคันนี้โตโยต้านะครับโอ้ยโตโยต้าโทษทีนะครับตัวนี้ Isuzu Dragon นะครับ Dragon Eye นะครับปี Dragon Power ปี 2545 นะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับปีทับกันกับ D-Max เลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 SLX นะครับทรงสวยๆอย่างนี้ลูกค้าทำเก็บนะครับจริงๆลูกค้าไม่คิดจะขายนะครับแต่ว่า นะครับ ก็ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องเงินนะครับ ก็เลยขายคันนี้มานะครับ ผมก็ใช้ไปด้วยนะครับ ขายไปด้วยนะครับ สภาพภายในเป็นไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับ รถสมบูรณ์แบบนะครับ หาใช้งานนะครับ รับรองไม่ผิดหวังคันนี้นะครับ แต่ราคามันจะแข็งหน่อยนะครับ เป็นหน้าหวีตัวสุดท้ายนะครับ สีก็ลงเรียบร้อยนะครับ ชุดโหลดก็ลงในเล่มเรียบร้อยนะครับ นี่ครับดูรอนกระบงกระบะนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ผุนะครับ นี่สติกเกอร์นะครับ โอเคทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ก็สอบถามกันมาได้นะครับ ราคาจะสูงนิดนึง แต่ถ้าท่านใดหารถไว้สะสมไว้ใช้งานยาวๆนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูที่4ประตูนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่อำเภอโกสุมแล้วนะครับ คันดีแม็กที่จะไปส่งก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ วันนี้ผมขี่ตัวเขียวมานะครับอีซูดากอนคันนี้นะครับ อีซูดากอนคันนี้ท่านใดที่หารถใช้นะครับ ก็ สอบถามกันมาได้นะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ลงขายนะครับ ก็ ใช้อยู่นะครับ นี่นะครับเราไปส่งรถอยู่นะครับ หารถใช้งานนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ ก็มีเข้ามาบ้างนะครับ เรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่เยอะจำนวนไม่มากนะครับ แต่ว่าก็มีเข้ามานะครับ แต่ว่าแต่ละรุ่นนะครับ อาจจะกำหนดไม่ได้บางทีอาจจะมีอีซูโตโยต้าเก๋งกระบะอย่างนี้นะครับ เราเป็นเต็นท์แค่เต็นท์เล็กๆนะครับ หาซื้อแต่รถบ้าน หาซื้อแต่รถ นะครับ ที่เป็นรถตีเทิร์นโชว์รูมนะครับ ก็เลยเลือกสภาพ 100% ไม่ได้นะครับ ว่าจะเอารถรุ่นไหน นะครับ ชี้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรานะครับจะเดินทางนะครับถึงบ้านลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ ติดตามกันไปนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้ารอลูกค้าดูสภาพรถนะครับ เป็นไปยังไงนะครับ ก็ ถึงที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากขอบคุณลูกค้านะครับ